เรื่องของออยหรือจงรักก็จบลงแล้วนะ เป็นสั้นๆที่ก็จะนำมาเสนอ แต่สั้นๆนี่ให้ความหมาย มากมายใหญ่ยิ่ง นะ ใครที่กำพร้าพ่อกำพร้าแม่ ยกมือขึ้นสิ พ่อแม่ตายไปแล้วยกมือขึ้นทั้งสองคน ใครที่ กำพร้าพ่อหรือกำพร้าแม่พ่อหรือแม่ตายไปเหลืออีกคนหนึ่งยกมือขึ้น ใครที่พ่อแม่แยกทางกันยกมือขึ้น ไม่ต้องอายหรอกนะเป็นความจริง สมัยนี้มีเยอะ ใครที่ ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แต่ปู่ย่าตายายเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก ยกมือขึ้น เราก็รู้สึกว่า เรามีครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ นะถ้าเราคิดในทางที่มันท้อถอย เราก็จะตกต่ำ แต่ถ้าเราคิดว่ายอมรับความเป็นจริงว่านี่คือความเป็นจริงของชีวิต แล้วอย่ายอมแพ้อย่าท้อถอย จงรักหรือออยเนี่ย ไม่รู้ว่าพ่อเป็นใคร โตขึ้นมาก็เห็นแม่พิการแล้ว แม่เริ่มพิการตั้งแต่เขาอายุ2 ขวบ เด็ก2 ขวบจะทำอะไรได้ ครั้นพอเขาพอจะช่วยทางแม่ได้แบ่งเบาได้เขาก็ ดูแลแม่ อาบน้ำเช็ดตัวป้อนข้าวเช็ดอุจจาระปัสสาวะอะไรให้ทุกอย่างนั่นแหละ คิดดูสิเด็ก4 ขวบทำได้ถึงขนาดนี้ เห็นไหม ความดีของคนเนี่ยนะ ไม่ต้องรอให้เทวดาช่วยหรอก ใครก็ตามขอให้ดีจริงๆคนด้วยกันแหละจะช่วยคนดี คนดีเนี่ย ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรามุ่งมั่นในคุณธรรมความดีเสียแต่วันนี้ แล้วความดีของเราจะช่วยตัวเราเอง เขาเป็นเด็กกตัญญูรู้คุณ เราเองเนี่ยมีพร้อมกว่าเขาเยอะ พร้อมกว่าเยอะ ความพร้อมบางทีมันก็มากเกินไป การอยู่ดีมีสุขก็ทำให้คนเราอ่อนแอ แต่ ความยากลำบากปัญหาอุปสรรคนั่นแหละสร้างคน นะ ช่วยให้คนเนี่ย ได้เรียนรู้ชีวิต ฉลาด สร้างความแข็งแกร่งในจิตใจ ให้มีความเข้มแข็ง มีความอดทน ต่อความยากลำบากต่อสถานะที่เป็นอยู่ ที่ขาดแคลนที่ไม่เหมือนผู้อื่นเขา ต้องตัดสินใจ ลำพังเพียงตนเอง ฝึกให้รู้จักตัดสินใจรู้จักคิดรู้จักแก้ปัญหา ทำให้มีความเชื่อมั่น ในชีวิต ในตัวเองสามารถที่จะเอาตัวรอดอยู่รอดได้ในสังคม ทำให้ไม่ประมาทในชีวิต เตรียมพร้อมอยู่เสมอ ที่จะรอรับสิ่งต่างๆด้วยใจที่ไม่หวั่นไหวมีความหนักแน่นมีความมั่นคงไม่ท้อถอยไม่ยอมแพ้ มีคุณธรรมเกิดขึ้นในจิตในใจ เป็นคนกล้าหาญอดทนเสียสละอดออมประหยัด เห็นใจและเข้าใจผู้อื่น นี่แหละอันนี้มันสร้างคุณธรรม หรือสร้างความแข็งแกร่งให้กับชีวิต เพราะฉะนั้นอย่ากลัวปัญหา อย่ากลัวอุปสรรค อย่ากลัวความยากลำบาก สิ่งเหล่านี้ ฝึกเรา นะ เราได้เห็นออยหรือจงรัก เขาปฏิบัติต่อแม่ เราก็รู้สึกยกย่องน้ำจิตน้ำใจเขา พระพุทธเจ้าสอนว่า บุพการีมารดาบิดามีคุณต่อบุตร บุตรพึงทำหน้าที่ตอบแทนคุณของบุพการีดังนี้ เลี้ยงท่านตอบแทน เพราะท่านเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่อยู่ในครรภ์น่ะ เรามีโอกาสก็ควรจะต้องเลี้ยงท่านตอบแทน ตอนนี้เรายังเรียนอยู่ยังไม่มีเงินดาวเงินเดือนที่จะเลี้ยงท่านได้ เราก็ต้องพึ่งท่าน เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้จ่ายเงินให้ประหยัดเพราะเงินที่ท่านหามาด้วยความเหนื่อยยากลำบาก ทำกิจของท่าน งานการที่ท่าน ใช้ ที่ท่านให้ทำก็ต้องทำด้วยความตั้งอกตั้งใจ แม้ท่านไม่ได้ใช้ ก็ควรจะขวนขวายด้วยความกระตือรือร้นว่าควรจะแบ่งเบาท่านอย่างไร อย่าให้ท่านเหนื่อยกาย แล้วก็เหนื่อยใจด้วยอย่าเกียจคร้าน คนที่เกียจคร้านเนี่ยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ คนที่เกียจคร้านพยากรณ์ได้เลยจะเป็นคนล้าหลัง ไม่ทันเพื่อน นะ ดำรงวงศกุล รักษาตัวรักษาชื่อเสียงไม่ทำในสิ่งที่เสื่อมเสีย ในสิ่งที่เสียหายแก่วงศกุล พัฒนาตัวเองให้มีความก้าวหน้าจะได้เชิดหน้าชูตาวงศกุล ทำตน ให้สมควรได้แก่การรับมรดก พ่อแม่ทำงานสายตัวเป็นเกลียวความจริง พ่อแม่บางคนที่มีฐานะปานกลางหรือฐานะดีถ้าเผื่อลำพังท่าน ใช้จ่ายเนี่ยมันก็พอแล้วล่ะแต่ท่านก็ยังไม่หยุดหาไม่หยุดเหนื่อยยากลำบากสะสมเอาไว้เพื่อลูก ให้ลูกหลานเข้าใจอย่างหนึ่งนะ เงินทองทรัพย์สมบัติพ่อแม่เนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ของท่านนะ ท่านจะยกให้ใครก็ได้นะไม่ยกให้ก็ได้นะ ให้คนโน้นคนนี้ มากคนนี้น้อยนี่เป็นสิทธิของท่าน เพราะท่านหามาด้วยความเหนื่อยยากเราไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องเลย บางคนก็น้อยอกน้อยใจพ่อแม่ลำเอียงแบ่งทรัพย์สินให้ไม่เท่ากัน เราไม่ได้หาเงิน สิ่งที่ท่านหามาด้วย น้ำพักน้ำแรงเนี่ยนะเป็นเงินของท่าน ท่านก็ได้เลี้ยงดูเรามา พอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะให้หรือไม่ให้เนี่ยเป็นสิทธิของท่านเราไม่มีสิทธิ์เลย เราไม่ควรจะไปน้อยใจด้วย นะ ให้มีความภูมิใจในทรัพย์ที่เราหาได้ด้วยตัวเองนั่นแหละ ด้วยสติปัญญาของเราเอง นี่แหละเป็นสิ่งที่เราควรจะภูมิใจ ที่พ่อแม่ยกให้เรานะโอมเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลรักษานะ เป็นภาระนะ เพราะไม่ใช่ของเราจริงๆนะ ท่านให้ด้วยความ เมตตาด้วยความเอ็นดูด้วยความรักทีนี้ลูกแต่ละคนท่านก็พิจารณาเห็นว่าควรจะให้ใครอย่างไร แต่ปกติแต่ละคนเขาเข้าข้างตัวเองนะ ฉันดีกว่าคนโน้นคนนี้คนนั้นฉันควรจะได้รับมากกว่าคนโน้นคนนี้คนนั้นนี่เข้าข้างตัวเองกันนั้นเลย นะอันนี้ต้องเข้าใจแล้วไม่ควรจะเรียกร้อง บางทีพ่อแม่ก็ทุกข์ใจ ทุกข์ใจเพราะลูกทะเลาะกัน ในเรื่องสมบัตินี่แหละ เวลาจะตายก็ตาไม่หลับ ลูกแย่งสมบัติกัน แม่ก็เป็นห่วงตายตาไม่หลับแม่ก็เป็นเปรตเฝ้าบ้านอยู่นั่นแหละ นี่นะแทนที่จะกลับมาเกิดเป็นคน หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเกิดในอบายภูมิเพราะความหวงห่วง ในสมบัติในโลก นะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ควรจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน นี่เป็นหน้าที่เลยนะ เอาละถึงท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ เรามาปฏิบัติธรรมนี่ก็ได้บุญได้กุศลเราก็สามารถแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ พ่อแม่หรือผู้มีพระคุณต่อเราได้ถึงแม้ท่านยังมีชีวิตอยู่นะ เราจะได้จำหลักอันนี้เอาไปใช้ในชีวิต ลูกเนี่ย พ่อแม่รักเหมือนแก้วตาดวงใจนะ ให้เราตระหนักเอาไว้ แม่รักลูกตั้งแต่หนู อยู่ในท้อง ประคับประคองรอคอย ร้อยความหวัง จะกินนอนยืนเดิน ระมัดระวัง กลัวพลาดพลั้งลูกนี้จะมีภัย ผู้ที่จะเป็นแม่คนเนี่ย ถ้าแต่งงานด้วยความรัก อยากมีลูกเต้า ก็รอคอยว่าเมื่อไหร่จะมีลูกสักทีหนึ่ง เดือนไหนนี่ประจำเดือนขาดก็ดีอกดีใจว่าสงสัยจะตั้งครรภ์แล้วไปตรวจดูหมอบอกว่าคุณตั้งครรภ์แล้วโอ้ย ดีอกดีใจหัวใจแม่พอง หัวใจพ่อก็พอง นะ แม่รู้ว่าตั้งท้องก็ระมัดระวัง เรื่องอาหารการกิน ที่เคยชอบ ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะแสลงลูกในท้อง ก็ยอมอดยอมออมบำรุงร่างกาย จะเดินจะเหิน ก็ระมัดระวังจะลงบันไดขึ้นบันได ขึ้นรถ ลงรถก็ด้วยความระมัดระวัง กลัวว่าจะกระทบกระเทือนถึง ลูกในท้องเห็นไหมเห็นความรักของแม่ไหม ยิ่งใกล้คลอดยิ่งนับ วันรับขวัญ รอวันรอคืนแม่หวั่นไหว แม่ กายทุกข์ทนลำบากสักเพียงใด แต่สุขใจเฝ้าคอยตัวน้อยนิด ท้องก็แก่ขึ้น ไปไหนมาไหนก็ลำบาก ท้องยิ่งแก่มากขึ้นแม่ก็ตั้งตานับวัน จะคลอดเดือนนั้นวันนั้น นะยิ่งจวนคลอดก็ตื่นเต้นรอคอยอยากเห็นหน้าลูกใจแม่ก็หวั่นไหว กลัวลูกออกมาจะไม่สมบูรณ์ กลัวลูกออกมาจะไม่สมประกอบ จะนอนก็ลำบากปวดหลัง จะลุกขึ้นก็ลำบากจะลุกตรงๆก็ไม่ได้ต้องค่อยๆตะแคงต้องค่อยๆพลิกตัว แสนจะลำบาก นะกระดูกส่วนหนึ่งแคลเซียมของแม่ ลูกก็แบ่งเอาไปแย่งเอาไป นะ น้ำหนักตัวก็มากขึ้นมากขึ้น เนื้อตัวก็บวมก็ฉุ ลำบากกายมากแต่แม่สุขใจ สุขใจเฝ้าคอยไอ้ตัวน้อยๆจะลืมตาดูโลก วันเกิดลูกก็คล้ายวันตายแม่ เจ็บปวดแท้แทบใจเจียนจะปลิด เอาเลือดเนื้อชีวิต แลกชีวิต แม่ไม่คิดเสียดาย ไม่อาวรณ์ วันที่แม่คลอดเจ็บที่สุดในชีวิต นะ เราเองจินตนาการก็พอจะรู้ว่ามันเจ็บขนาดไหน นี่แหละ แทบจะขาดใจตายเลย บางคน ไปโรงพยาบาล นอนรออยู่ข้ามคืนก็ยังไม่คลอด ท้องแรกนี่ปวดปวดมากเลย ลมเบ่งแรงเบ่งก็แทบจะไม่มี ยิ่งเบ่งก็ยิ่งเจ็บ ลูกไม่ออก ก็ยิ่งเจ็บเจ็บเจียนจะขาดใจตายเลย เอาทั้งเลือดเอาทั้งเนื้อเอาชีวิต แลกกับชีวิตใหม่ที่จะอุบัติขึ้นมา แต่แม่ ก็ ไม่คิดเสียดายชีวิต คนที่เคยเป็นแม่คนแล้วจะรู้ซึ้งเป็นอย่างดี หลวงพ่อไม่ได้เป็นแม่คนหรอกแต่อยู่ใกล้ชิด ตอนแม่ของลูกตั้งครรภ์ เฝ้าประคบประหงมพาไปส่งโรงพยาบาลอยู่เป็นเพื่อน นะ ลูกรักคือแก้วตาดวงใจแม่ คือรักแท้ไม่เสื่อมคลายไม่ถ่ายถอน คือความหวงห่วงหา เอื้ออาทร คือเพลงพรแม่กล่อมขวัญ นิรันดร์กาล ลูกเปรียบเหมือนแก้วตาดวงใจนะ ที่แม่เฝ้าฟูมฟักตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ตั้งแต่คลอดตั้งแต่นอนแบบเบาะ ตั้งแต่คืบตั้งแต่คลาน ตั้งไข่ เดิน ห่วงหาอาทรอยู่ในสายตา รักของคนอื่นเปลี่ยนได้ รักหนุ่มสาวรักคู่ครองเปลี่ยนได้ แต่รักที่ไม่เปลี่ยนก็คือรักของแม่ที่มีต่อลูก เป็นสายใยที่เหนียวแน่น แม้ว่าดูเหมือนว่าแม่จะใจร้ายสำหรับลูก แต่เป็นกิริยาที่ท่านแสดง เพื่อสอนเพื่อสั่งเพื่อปรามเพื่อดุเพื่อว่ากล่าว อยากให้ลูกได้ดีแต่หัวใจแม่ทุกดวงนั้น เปี่ยมด้วยความรัก ที่มีต่อลูกนะ มาดู วันเกิดลูกก็คล้ายวันตายแม่ดูสิ วันที่เราเกิด นะ ดู ลำพังไม่ต้องไปมองคนนู้นมองคนนี้ นะเป็นเวลาที่เราจะอยู่กับตัวเราเอง ไม่ต้องไปดูเพื่อน ดูเพื่อรำลึกถึงพระคุณของแม่ของเรา
เวลาคลอดปุ๊บ หมอทำอะไรหมอก็พาไปเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าหัวเด็กหัวใจยังเต้นปกติดีไหมถ้าปกติดีถึงจะคลอดปกติได้ดูหน้าแม่ตอนนี้ ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้รู้ไหมเดี๋ยวลองดูมีเหตุผลทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เพราะเขาฉีดยาที่ปากช่องคลอด นี่ครับช่องคลอดพอฉีดยาเสร็จแล้วตัดปากช่องคลอดอย่างนี้ครับ ต้องตัดทุกรายเพราะถ้าเกิดไม่ตัดปุ๊บช่องคลอดมันจะฉีกถึงกุ๊บไม่ติด ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วหมอทำคลอดมือซ้ายคอยกดหัวไว้ไม่ให้เด็กคลอดเร็วเกินไป
กว่าจะคลอดกว่าจะคลานกว่าจะผ่าน มาคิดดู ที่ฉันมีเลือดนักสู้เพราะฉันเคยอยู่ในท้องชาวนา ฉันเกิดมาจากความรัก ฉันโตมา จากน้ำใจ รักของแม่แสนสดใส คือความยิ่งใหญ่ สู่ของชน ยามฉันเจ็บแม่เจ็บกว่าฉัน แม่บากบั่นแม่ทุกข์แม่ทน ยามมีใคร แม่ไทยทอนก่อนจะนอนแม่สอนสวดมนต์ ฉันจึงมีความรักให้คนทุกคน ฉันจึงมี น้ำใจให้คนทุกคน
รกเป็นอวัยวะที่มหัศจรรย์ที่สุดเหนียวที่สุดในร่างกายของคนเราตัดไม่ขาดครับ
แม่ ห่วงลูก แม่อ่อนโยนดับ
มีเส้นเลือดสองเส้นตัดไม่ขาด
ความดื้อดึง
เราลองดูกรรไกรที่เขาใช้ตัดรกนี่ครับไม่ใช่กรรไกรธรรมดากรรไกรที่คมกริบ่
รักคุณแม
แล้วคมอย่างเดียวไม่พอมีฟันเหมือนซี่เลื่อยด้วยครับ
มากเกินขนานับ ลูกขอกราบ
นี่ครับ
ด้วยความซาบซึ้ง
มีฟันเหมือนซี่เลื่อยด้วยตัดสายรกลองดูเวลาหมอตัดความผูกพันความเหนียวแน่นที่แม่มีต่อลูกนั้นเหนียวแน่นเหมือนีกับสายรกนี่แหละครับตัดไม่ขาด
รักของแม่ ยังติดตรึงเป็นคนด ที่หนึ่ง ใน ดวงแด ลูกจะทนบนทางชีวิต ไม่ทำผิด ไม่อ่อนแอ
แต่เนี่ยตัดยากเย็นขนาดไหน
ทุกปานใด
ตัดไม่ขาดครับ
ลูกจะไม่ยอมแพ้จะเป็นคนดีของแม่ ตลอดไป ฉันจึงมีความรักให้คนทุกคน ฉันจึงมี น้ำใจให้คนทุกคน แม่ห่วงลูกอยู่ทุกแห่งหน แม่อ่อนโยนดับความดื้อดึง พระคุณแม่มากเกินขนานับ ลูกขอกราบด้วยความซาบซึ้ง รักของแม่ ยังติดตรึงเป็นคนดีที่หนึ่ง ในดวงแด ลูกจะทนบนทางชีวิต ไม่ทำผิด ไม่อ่อนแอ ทุกปานใดลูกจะไม่ยอมแพ้จะเป็นคนดีของแม่ ตลอดไป